ขาปี้ครับขาปี้ผมกลับมาถึงจุดลานกางเต็นท์ดอยปุยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมา มากางเต็นท์นอนเอาบรรยากาศอ่ายามหนาวกันแล้วครับแต่ว่าซากุระยังบาบานเนี่ยนะครับจีจีอยู่ อ่า ตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจจะมานอนเต็นท์หรือว่ามากางเต็นท์นอนตรงจุดนี้นะครับ ตรงลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับเฮากะทางอุทยานก็จะมีเต็นท์เฮอนะครับ มีเต็นท์เฮอเป็นเต็นท์เต็นท์ลายทหารแบบนี้นอนได้สามคน นอนได้สามคนราคา
สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าบาทอ่าต่อหนึ่งคืน
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งคืนนะครับ
ถุงนอนสามสิบ
แต่ อ่าถ้าบ่มีถุงนอนก็ซื้อถุงนอนแหมสามสิบเจ้าเช่าถุงนอนแหมสามสิบ
เช่าเช่าสามสิบ
หมอนแหม
สิบบาท
หมอนแหมสิบบาท
ที่รองนอนสามบาทค่ะ
ที่รองนอนนี่จะเป็นผ้าบางๆนี่กะ
ค่ะมันมันปูนอน
ปูนอนเนาะการเจ็บหลังนี่นะครับขบนามากที่รองนอนแหมสามบาท
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนละสามสิบเช่าพื้นที่คนละสามสิบบาทต่างหาก
อ๋อคนละสามสิบบาทนี่คือต้องเสี่ยงอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อคนละสามสิบบาทสมมติมาสามคนกับเก้าสิบละนะครับ
แม่นค่ะ
อ่าสรุปแล้วหนึ่งเต็นท์สองร้อยสามสิบห้าบาท อ่าหมอนถ้ามาสองคนกับสามบาท
ค่ะ
สามบาทเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
ที่รองนอน
ที่รองนอนผืนหนึ่งเท่าไหร่
อุปกรณ์นี่อยู่ที่เฮาเจ้าเราจะเอาเฮาจะเอาเท่าไหร่
อ่าผืนเท่าไหร่ที่รองนอนเท่าไหร่ก็
ที่นอนสบาย
เอาบาท
สามบาท
ครับผม
อืมเจ้าหน้าที่
อ่า
เที่ยว
อยู่นี่
สามบาท
ครับ
ครับผมแล้วก็ อ่าเป็นเพราะว่าค่าค่า อะไรอย่างก็ต่อหัวสี่สามสิบผลสามสิบ
อ่า
สามสิบบาทนะครับเนาะอ่ะถามไอ้เป็นไว้ไม่ใช่อยากเขาเอาไว้เป็นข้อมูลแล้วก็ใส่คลิปไว้บางทีเขาเขาจะมานอนแล้วเอ๊ะมันมีค่าใช้จ่ายอย่างห้องฮะเอ็นะเนาะ
อืม
หรือ อ่าถ้าเขาเอาเอาที่นี่เขามีโต๊ะมีเต็นท์มาเขาก็มาเลือกสถานที่ในการวางเต็นท์ได้เลย
ครับ
แต่จะต้องชำระหัวละสามสิบบาท
ครับ
เป็นค่าบำรุงสถานที่เพราะว่าเขาก็จะต้องมีห้องน้ำห้องส้วมแล้วก็ใช้พื้นที่ส่วนรวมอยู่ตรงนี้ของอุทยานนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตรงจุดลานกางเต็นท์ดอยปุยนี้ก็ผมว่าก็ มีทำเลงดงามและกว้างขวางนะครับแล้วก็ห้องน้ำเปิ้ลก็สะอาดด้วยนะครับผมผมวิ่งผ่านมานี่ตั้งแต่มัน บัจใจฤดูท่องเที่ยวอ่ะเออก็จะมาแวะเข้าห้องน้ำนี่ครับสะอาดสะอ้านมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนลานกางเต็นท์อันอื่นๆตัวแต่อันนั้นเป็นเต็นท์เฮามั้งก็ครับเต็นท์อุทยานมั้งก็ครับ
ใช่ครับตะลุ่มมันกลางไว้นักเลยนะครับ
อ่าตั้งรูปมีนักโยมก่อนครับอ่านเข้าไปถ่ายได้
ครับผม
ไปดูเวียวได้ไปดูเวียวได้
เนาะครับเนาะ ครับอ่ะ เดี๋ยวไปพอกันครับ อ่าตอนนี้น้องบุ๋มจะพาเราไปชมเต็นท์ของ
เข้าไปใน
อ่าอุทยานดอยปุยนะครับ อ่าไปดูสิว่าเต็นท์อ่าที่เจ้าสองร้อยห้าบาทแล้วก็นอนได้สามคนต้องลุ่มนะต้องลุ่มนะ ครับ
สองร้อย
หมายความว่าถ้าถ้าครูคุณคุณมาแต่ตัวเนี่ย
พร้อม
อ่า
พร้อมนอน
เอ่อคุณมาแต่ตัวเนี่ยคือสามารถนอนได้เลย นอนได้เลยนะครับเพราะว่าเพื่อนมีให้เจ้าหมดกูอย่าง ยกเว้นนอกจากว่ามันจะเต็ม
ใช่
มันจะเต็ม
น่าจะต้องโทรมาก่อนแหละ
อ่าถ้ามันเต็มก็แค่นั้นเออลงพิตตี้ปุ่นอ่ะปุ่นลงปุ่นอ่ะ
จะเองกับปาน
อ่านี่นะครับลานกางเต็นท์นะครับบนปุ่นก็โอเคนะ
อ๋อนี่คือเขาสั่งรอไว้เลยกะ
แม่นแข่งรอไว้เลยไง เราก็มาเลือกเอาว่าเราจะอยู่หลังไหน อ้าว แนะนำละจ้าไกด์ สถานที่กินเหล้าร้องเพลงเสียงดัง หากท่านจะต้อง
หากท่านต้องการจะมาเปลี่ยนสถานที่กินเหล้าร้องเพลงเสียงดังอันเป็นการทำลายบรรยากาศของบุคคลหมู่มากรบกวนท่านออกไปเที่ยวนอกอุทยานที่สามารถรองรับกิจกรรมดังกล่าวได้
ครับอ่า
คือมาที่นี่เขาห้ามเสียงดัง
ใช่เป็นการบอกกล่าวอย่างสุภาพว่าห้ามเสียงดัง รบกวนคนอื่นเขา อยากสวนเสเฮฮาร้องรำทำเพลงก็ไปอยู่ที่อื่น นี่ครับเต็นท์คือประมาณนี้นะครับ อุ้ย โอ้ยอากาศหนักแล้วเว้ยเฮ้ย
สามคน
ไหน
สามคนก็พอได้อยู่
สี่คน เรามันต้องสี่
ก็ไม่ถ้าผมพูดถึงคนโตไง คนโตไง
แบบนี้เลยครับ
สามคนได้
อ่าเต็นท์ของอุทยานนะครับ แบบนี้เลย
มาดูเต็นท์นี้ดีกว่าน่าจะครบกว่า
สามคน สี่คนยัดได้ครับ สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับหมอนแก่นละสิบบาท ถุงนอนสามสิบ อ่าไอ รองพื้นรองนอน สามบาทนะครับ
อ๋ออันนี้น่าจะมีคนอยู่ข้างในเต็นท์แล้ว
อันนี้ของเปิ้ลเหรอลักษณะเนี้ย ลักษณะนี้ของเขา อ่า อันนี้ของอุทยานแบบเนี้ย
ข้างล่างจะเป็นร้านอาหารที่เขาไปซื้อของตะเกียเป็นร้านอาหาร
อ่า เหรอ อืม
ไม่เชิงร้านอาหารแล้วแต่มันจะมีกอง
นี่ นี่แหละครับคือบรรยากาศลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับท่านมาแต่ตัวและหัวใจท่านก็สามารถมานอนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าของอุทยานเรามีนะครับหลังละสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับหมอนนะครับอ่าอันละสิบบาทนะครับถุงนอนสามสิบอ่าไอ ฟูกรองนอนอีกยี่สิบนะครับผมและที่ต้องเสียคือเสียค่าบำรุงสถานที่หัวละสามสิบบาท อ่าหัวละสามสิบบาทนะครับที่บำรุงสถานที่นะครับผม ก็มานอนตรงลานกางเต็นท์ดอยปุยได้นะครับรับลมหนาวบรรยากาศชิลๆเย็นๆได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อ้าวอันนี้ไปทางใดมาครับเนี่ย อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ